ตั้งแต่รู้จักกับลิปดูโอของกระแตบอกเลยว่าชีวิตการแต่งหน้าง่ายขึ้นมาก สีหลักๆที่ชอบใช้ก็จะเป็นสีแดงเข้มสีนี้นะจ๊ะ เราชอบใช้มันลงที่ปาก อันเนี้ยทาทีไรจึ้งมาก จะต้องมีคนบอกว่าโอ้ยสีปากแจ่มสุดๆ ทาตั้งแต่เช้าเย็นๆ สีก็ไม่ drop เราจะใช้ลิปดูโอสีที่อ่อนกว่า อันนี้ออกชมพูอมพีชนะคะ มาทาที่แก้ม เปลือกตา แล้วก็ตามแนวขอบจมูกรวมถึงใต้ตาด้วย ข้อดีก็คือแต่งตั้งแต่เช้า สีก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ ยันเย็นเลยจนกว่าคุณจะ clean หน้า ก็แต่งได้ทั้งแก้มและเปลือกตาเลยตบอยู่หมัดเช้ายันเย็นเลยจ้า ในส่วนของปากนะคะ ถ้าเราอยากให้แบบสีมันดูฉ่ำๆหน่อยเขามี gloss มาให้ด้วย เพราะอย่างที่บอกเขาเป็นลิปดูโอเนาะ ก็สามารถใช้ gloss เนี่ยทาทับไปได้ ก็จะทำให้ปากไม่แห้งไม่ตึง ให้สีติดทนนานด้วยนะ แล้วก็ปากไม่แห้งจ้ะ ไม่ติดมือจ้ะ สีลิปไม่ติดมือ finish look นี่ ดูดน้ำโชว์เลย นี่ ชอบกินกาแฟดูดน้ำแล้วแบบลิปติดหลอดสำหรับลิปดูโอของกระแตไม่มีติดหลอดจ้า ไงเล่า นี่ หลอดสะอาดเลย กินน้ำก็รอดนะจ๊ะ พูดเลย นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของน้ำนะ ชอบยกดื่ม กินโชว์กันไปเลยจ้า ว่าแบบลิปจะติดขอบขวดหรือเปล่า กินจนหมด นี่ ไม่มีติดขอบขวดแต่อย่างใด เจ๋งปะล่ะ บอกแล้วว่าของมันต้องมี จุ๊บขวดโชว์ไปเลย สะอาดเอี่ยมอ่องใสเหมือนเดิมจ้า ว่าแล้วอยากได้แบบนี้ กดตะกร้าเลยนะจ๊ะ ลิปดูโอของกระแตจ้า love มากเลย ชอบสีไหนก็จิ้มเลยจ้ะ